ใจเย็น
นิ้วอะไรนิ้วอะไร
ผมเห็นตั้งแต่ข้างบนแล้วผมเห็นตั้งแต่ข้างบนแล้ว
ไอ้เหี้ย
ข้างในน้ำเหลือง
เดี๋ยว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 
นิ้วอะไรนิ้วอะไร
อะไรอ่ะ
นิ้วอะไร
มีนิ้วออกมา
อะไรอ่ะ
มีนิ้วออกมา
เฮ้ย อันนี้ใครอ่ะ
แป๊บนึง
ฮะ
ใคร
มึงใครเนี่ย
ใคร
ฮะ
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 ไอโอ๊ต
โอ๊ตไหนมึงวะ
โอ๊ตเด็กวัด
คนไหน
เป็นเด็กวัดอยู่นี่ใช่ไหม
ที่นี่เฮียนไหม ที่นี่เฮียนไหม
เห็นปะเห็นปะ
แป๊บนึงแป๊บนึง มึงใครเนี่ย
เออ
ไอ้โอ๊ต ฮะ กูมากันแค่นี้
เออ เอ้า เอ้า
เฮ้ยอะไร
เอ้าเฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไร
เป็นอะไรเป็นอะไร
เฮ้ยเป็นไร
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเชิด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นไร
ใจเย็นใจเย็น
เป็นไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรนะ
ใจเย็นเฮ้ย
อะไรเฮ้ยเฮ้ย
อย่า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 
ไอ้เหี้ยสติสติสติ
เชิด
เฮ้ยมึงอะใจเย็นกูใจเย็นอยู่มึงใจเย็นก่อน
เออมึงอยู่นี่ก่อน มึงเป็นอะไร
ฮะ
ฮะ
ฮะ